สวัสดีค่ะ Hello everyone, how are you today? I am ก็ today จะ cooking <laughs> pork นะคะ pork steak นะคะ แล้วก็นี่ค่ะเป็นชิ้นนะคะ หมูนะคะ แล้วก็มี salad นะคะ ผักสดนะคะ ผักสดๆ salad สดๆ กับหมูสามชิ้นนะคะ ก่อนอื่นพระก็จะมาสับหมูก่อน ก่อนหมักนะคะ แค่สามชิ้นนะคะ วันนี้ทำให้คุณพ่อบ้านนะคะ ค่ะสับให้เป็นรูเพื่อหมักแล้วนะ เครื่องเข้าไปในหมูจะได้อร่อยนะคะเพื่อนนะคะ อันนี้สไตล์พอลล่าเองนะคะ ซีอิ๊วขาวนะคะ soy sauce black pepper พริกไทยดำนะคะ สเต็กหมักพริกไทยดำค่ะเพื่อน ไม่มีอะไรมากมายนะคะ ก็จะใส่ผงนัวอีกนะคะ คนอร์นะคะ เติมเกลือนิดนึงนะคะ จากนั้นก็คลุกเข้ากันเลยนะคะ หมักเข้ากันเลยค่ะ แค่นี้ค่ะเพื่อนง่ายๆนะคะ หมักให้มันอร่อยแค่นั้นเองนะคะ ถ้าหมักมันก็จะอร่อยนะเพื่อน <laughs> ไม่ได้เครื่องเยอะอะไรมากมายนะคะเนี่ยค่ะ ก่อนไปย่างนะคะ ก็กระทะ pan เลยนะคะ Steak pan again เนาะ ค่ะ อันนี้ก็หมักเข้ากัน เดี๋ยวพอลล่าก็จะไปย่างเลยนะคะ Steak pan <laughs> Pork steak pan easy cooking โอเค ไปเลยค่ะนะคะ หมักเสร็จแล้วไปย่างเลยนะคะ ตอนนี้กระทะร้อนพอลล่าก็ใส่หมูลงไปเลยนะคะ ย่างไปเรื่อยๆนะเพื่อนไฟอ่อนๆนะคะ ให้หมูสุกนะคะ สุกด้านก็จะกลับนะคะเพื่อน นะคะ สเต็กแพนเนาะย่างกระทะง่ายไม่ต้องก่อฟืนก่อไฟยากใช่ไหมเพื่อน <laughs> ย่างใส่กระทะเลยเนาะสบายๆกับเพื่อนนะคะอร่อยเหมือนกันนะคะนะคะ
ตอนนี้พอลากลับด้านเสร็จเรียบร้อยก็ ย่างไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะสุกนะคะ ก็ไม่นานหรอกค่ะเพื่อนประมาณ 5 นาที 6 นาทีนะคะ ก็จะสุกแล้วนะคะเพื่อน ตอนนี้ก็ย่างไปเรื่อยๆก่อนนะคะเพื่อนนะคะ
ค่ะตอนนี้พอล่าก็เช็คสเต็กนะคะเพื่อนนะ สุกหรือยังคะ ล่าว่าสุกแล้วนะคะ นะคะไม่ต้องสุกมากนะคะ สุกมากเนื้อมันจะแข็งนะคะนะคะ ก็สุกแต่ไม่ต้องสุกจนเร็วดันเนาะนะคะ เพื่อนค่ะนะคะ เสร็จแล้วค่ะไปจัดจานเสิร์ฟพร้อมกับ salad เลยนะคะ
ตอนนี้ก็จัดจานอยู่นะเพื่อน จะเอาท่าไหนดีถึงจะสวยใช่ไหมคะ <laughs> ตัดสินใจอยู่นี่แหละค่ะ
ค่ะเพื่อนตอนนี้พอล่าก็มาจัดจานพร้อม salad นะคะ เตรียมพร้อมจะไปเสิร์ฟคุณพ่อบ้านนะคะพอล่าก็จะโรยน้ำ salad นะคะ น้ำ salad สำเร็จรูปนะคะ อันนี้เป็นของ นะมีหลายสูตรนะคะแล้วแต่เราชอบนะคะ อันนี้ก็ของเฟรนช์นะคะ น้ำ salad นะคะเพื่อน นะคะ แล้วก็จะมีพริกไทยโรยนิดนึงนะคะ เกลือนะคะ salad ง่ายๆสไตล์พอล่านะคะเพื่อน ปกติหมูย่างสเต็กหมูคุณพ่อบ้านจะชอบกินกับ apple sauce นะคะ ก็คือ apple sauce นะคะจัดให้เขาเลยนะคะ apple sauce ถ้าเป็นพอล่าก็น้ำจิ้มแจ่วปลาร้านะคะ <laughs> ในของคุณพ่อบ้านเขากินแบบนี้ค่ะเขาชอบแบบนี้นะคะเพื่อนนะคะ เห็นไหมง่ายไหมคะเพื่อนกับข้าวมื้อหนึ่งของพอล่านะคะเนี่ยหมูย่างผักสด salad นะคะมะเขือเทศสวนหลังบ้านนะคะ ผักออร์แกนิกปลูกในน้ำนะคะ ง่ายๆสไตล์พอล่าก็เตรียมไปเสิร์ฟคุณพ่อบ้านได้แล้วค่ะเพื่อนเห็นไหมคะสีสันน่าทานไหมคะ ไปทานกันเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ